สวัสดีค่ะ อดบ่ไหวแล้วพ่อใหญ่สลี
ไม่หยังอีก
ไม่หยังอีก
อดบ่ไหว
แต่หยังจังอดบ่ไหว
เครียดหยังเครียดหยัง
เพลงวังหันมาแท่งใจดำอ่ะ
เอาอีหยังกับกูอีหยังกับกูแม่เอาอุ้มน้องไว้กันนะเฮ้ย
ว่าหยัง
<laughs>
จัดการมันบ่กันนะ
อัน
จอบมาโดนแล้ว
หยัง แม่หยังแม่หยังก็ต้องมาลงที่กูมันแมน
อืม
ยังยังยังก็แม่นก งกงกงกไปฮอดใส่ กูว่างตามมาก่อนนะ
<laughs> เอาเลย
ต้องใส่ลีลานำ ยังยังยังก็แม่นก งกงกงกไปฮอดใส่
อดว่า
บัดไก่ พ่อไงหลอด บัดหวยพ่อไงหลอดคือกินตลอดเบิดเงินเป็นถัง ฮันลือหาราคาสามร้อยล้านเฮ็ดให้ปวกอยู่สูคือบอวาหยัง สั่ง
อดว่า
บรรลูกว่องลูกน้องเบิกตังจนแต่หยังหยังอีหยังกับเมียนกู
อันใดก็ยากเบิด
อืม
ยาก
เบิกก็ลำบาก
อืม
อืมอีหยังก็ลำบาก
<laughs>
หนีไปตายโลดสูสิพักกันอยู่เฮ็ดอีหยัง
จ้างจ้างจ้างให้กะบ่ตาย
จ้างให้ว่าตายสิไปตายกัน
ตายเห็นหยังขี้ข้านบอกเลขคน
<laughs> ถ้าว่าตายก็มีผู้มาขออยู่
ว่า เออ
อืม
โอ้น้อยๆบ่ออกมาได้ได้เงินแล้ว
อืม
จากรุ่นสู่รุ่นพี่น้องเอ้ยเลี้ยงหลานรุ่นนี่ใหญ่รุ่นนั่นใหญ่ว่าแม่นสิแล้วสิทัว
อืม
เอารุ่นนี้ซ่อนออกมาอีกซ่อนขึ้นมาอีก
หลายเนาะ
สิพาลูกพาหลาน มาล่ำขอเข่าขอคานมหลานในวันนี้ยายฝ่าย เอ้ยเป็นจังไดโตอยู่ดีสำบายอยู่บ่เฮ้ย
ลำ
อืม ก็ไข่แน่อยู่ตัวละนก อันพ่อไปได้มาได้อยู่ตัวละนก
อืม
โอ้พ่อไปได้มาได้อยู่ดอกว่าตี
เป็นจังไดผัวโตนั่น
เป็นหยัง
อารมณ์ยังคือเก่ากัดที่ศพยังไงคือเก่าบ่
มือนี่บ่ปันได
บ่
เออมือนี่บ่ปันได
อืม
เราไปคุ้มปั๊มน้ำ
โอ้สูบน้ำเบิดมือเบิดเว้น
เบิ ดมือเบิดเว้นย่านพี่น้องบ่ได้เบิ่งเพิ่นว่า
เออ
อันเฮาก็ได้ยินอยู่ดอกเสียงอันใครรู้ตัวว่าเป็นผู้ชาย ออกมาสูบน้ำช่วยกันหน่อย
อืม
อีฉันก็บังเอิญหาเจ้าของพระท่านพ่อก็เป็นผู้ชายก็เป็นผู้หญิงสะดอก <laughs> สบายเลยเรา
เออ ตั้งแต่เราเปิดงานมากับมือนี่แหละพ่อยายหลอดเราเห็นงานบัดมือ
เบิดมือเบิดเว้นก็ยังว่าเนาะบ่เล่นบ่ได้บ่แสดงบ่ได้
แม่จะย่อนคนอยากให้พี่หนอมวน
อืม
ห่วยแฟนคลับน่ะนัดกันแล้วว่าซั่นเด้
เชิญ
อืม
ถ้าแสดงสดมือนี้น่ะแสดงสดประวัติศาสตร์พุ่นตัว
ฮะ
เออ